โตลอซู
เดี๋ยวผมช่วย
รอลอย
กำลังจะเดินไปรอรถตู้ทัวร์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่อยุธยาซิตี้พาร์ค เวลาตอนนี้น่าจะประมาณสามทุ่มกว่าแหละ ว้าย เราคงไม่มี
Foot on the pedal, the engine roars, chasing horizons beyond the doors. Windows down, the breeze in my hair. Freedom's calling, it's everywhere. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind. Leave the weight of the world behind. Yellow lines, they blur and fade. Every turn a Path made. The sun dips low, the sky turns red. The road ahead is where we're led. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless.
ตอนนี้ถึงหมู่บ้านเบเอ้ยตอนนี้ถึงหมู่บ้านกุยเลอตอแล้วนะคะกำลังเตรียมตัวจะขึ้นแหละ
โอ้ถุงเท้าจะถึงหัวเข่าแล้ว
ยังไม่ทันจะเดินก็เริ่มแล้ว
We're chasing stars, we're breaking rules. Our hearts are loud, we're no fools. Every moment we're in control.
ถ้าจะลงทุกคนก็ต้องเห็นดีวะ
<laughs>
สรุปว่ากลัวจมหรือกลัวคนเห็น
ก็เห็นมากกว่า
This is our time.
ตอนนี้เดินมาได้นิดหนึ่งแหละ เริ่มจะเละแล้ว
Live it now, live it loud. Don't let the moment slip away somehow.
ไหนดูสภาพรองเท้า
ไปก่อนเพื่อนแล้ว ไปทางไหนทางนี้ใช่ไหม
นี่เดินลุยน้ำไปตรงนี้ อุ้ยดูดี
หมดแล้วเหรอ ยังพยายามจะ
Stars feel the rush as the miles unwind. Leave the weight of the world behind. Every mile a story untold. Every turn a treasure of gold. Let the rhythm of the tire sing. Life is better with the open wing. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind. Leave the weight of the world behind. Ride the wind, let it take you far. Underneath the Endless stars, feel the rush as the miles unwind, leave the weight of the world behind.
ว่ายน้ำไปสิฟุ
พี่ก้าวว่ายน้ำไปเลยค่ะ
แต่เมื่อกี้มันลึกจริงๆ
ก็เลยรีวิวน้ำเพราะมันเย็นนี่เอง
เฮ้ยแต่มันก็ลึกอยู่นะ
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร ไม่ต้องยกเท้าสูง
ไม่ต้องยกเท้าสูงนะ ตูดๆไปเหรอ เจอเซเว่นหนึ่งแล้วเร็วจัง เดินมาแป๊บเดียว ว้าเสียงรองเท้า ทางก็ยังโอเคอยู่นะไม่เละมาก แต่ว่าก็ ก็ลื่นได้ สตานดอยเราอยู่ โอ้ เอาดิฟุก ฟุกบอกว่า ช่วยฉันด้วย
เดี๋ยวผมช่วย
รองเท้าเราไม่ขึ้นอ่ะ
มันเต็มแล้วอ่ะเมม
ลงสองข้างเลยเนี่ย ไม่ พัดลมอยุ่ใส่ไม่ได้เปิด เขาเปิดพัดลมเหรอ
ไอ้คนอย่างเธอก็ไม่ได้สนอยู่แล้วนี่เมื่อคนอย่างฉันยังไงก็รักเธออยู่แล้วนี่เธอถึงได้หลอกฉันเธอถึงได้หลอกกันเพราะว่าฉันยังไงก็ยอมเธออยู่ดีไอ้คนอย่างเธอก็ไม่ได้แค่อยู่แล้วนี่เมื่อคนอย่างฉันยังให้เธอซ้ำได้อยู่ทุกทีเธอไม่ได้รัก ไม่ได้รักเธอก็แค่เหงาฉันรู้ดี แต่โดนเธอทำอย่างนี้ก็ยังยอมฉันไม่เข้าใจ
ไปต่อ
กำลังจะสั่งปุ๊บเจอคำใหม่
ตอนนี้เดินมาได้ ถึงครึ่งยังนะน่าจะยังไม่ถึงที่เขาบอกว่ายังไม่ถึงครึ่งเลย
ยังจ้า
แต่ว่าก็น่าจะใกล้แล้วเพราะว่าเลยเซเว่นที่สองมาแล้วน่าจะใกล้ถึงจุดตรวจแล้ว อากาศร้อนมาก ฟ้าเปิดแต่ว่าร้อน
เหมือนได้ยินเสียงน้ำตกตลอดเวลาเลยอะ
เออเหมือนน้ำตกมันอยู่ข้างๆเราเนี่ย
ใช่เนาะ
นู่นไงน้ำตกนู่น
ไม่ใช่น้ำตกเขาสูบน้
<laughs>
สูบน้ำเข้านา
เออสวยมาก มิ้น
นาเขาเป็นแบบ รักเล็กๆนะ
แต่เราจะพากินข้าวตรงนี้ค่ะริมน้ำตก บรรยากาศดีมากพวกพวกเล่นน้ำไหม หลาน โอ้เย็นมากโอ้โหอะไรหรอ
Foot on the pedal, the engine roars, chasing horizons beyond the doors. Windows down, the breeze in my hair. Freedom's calling, it's everywhere. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind. Leave the weight of the world behind. Yellow lines, they blur and fade. Every turn, a new path made. The sun dips low, the sky turns red. The road ahead is where we're led. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind. Leave the weight of the world behind.
Every mile a story untold. Every turn a treasure of gold. Let the rhythm of the tire sing. Life is better with the open wind.
หากินข้าวเที่ยง ริมน้ำตก น่าอร่อยไหม
The miles unwind, leave the weight of the world behind. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind, leave the weight of the world behind. Oh, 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 oh.
สองร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวไปตามหาเต็นท์ของทัวร์เนาะ ถึงแล้วทัวร์ ทัวร์ของเรา บ้านพัง หลังคาไปแล้ว ฝนตกอ่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกนะเราจะไปน้ำตกกันยังไง ทุกคนตอนนี้กำลังจะเดินไปน้ำตกปิโต น้ำตกรูปหัวใจ ตอนนี้บ่ายสามแล้ว ที่เขาบอกว่าใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไม่รู้จะถึงตอนไหน ทัวร์เขาบอกว่าให้ลงกลับไปไม่ถึงให้ถึงแคมป์ไม่เกินหกโมงเย็น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดเกิน
Foot on the pedal, the engine roars, chasing horizons beyond the doors. Windows down, the breeze in my hair. Freedom's calling, it's everywhere. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind, leave the weight of the world behind. Yellow lines, they blur and fade. Every turn a new Made. The sun dips low, the sky turns red. The road ahead is where we're led. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind. Leave the weight of the world behind.
ใช่เพิ่งรู้
ลองชิมนะถูกใจหรือเปล่า
<laughs>
ไหนส้มตำ
นี่ในส้มตำค่ะ อ๋อ
ใช่ส้มตำหน่อไม้ไม่มีมะละกอ ไม่ต้องเต็มก็ได้ดูจอบเจ้าของก่อนว่าจะจบ
โอ้โห
มีจอก
ดาวลอย
ดาวลอยได้ลอยแน่ ลอย
เป็นไงกลิ่นมันสี่สิบป่ะ
กลิ่นมันกลิ่นมันไม่ฉุนเหมือน
หรอ
ไม่ไม่เหม็นไม่เหม็น
ขอดมได้ไหม อืมกลิ่นมันไม่ได้ฉุนกลิ่นยาดอง
ก้าวเอาดิ
เอ๊บอืมนิ่ม
เป็นไง ร้อนคอไหม
ด้วย มันต้องอาหารด้วย ไม่งั้นมันอัดอั้น
ยังติดอยู่แบบ <laughs>
รู้สึกร้อนท้องไหมฮะ
ร้อนร้อน
โอ้มากินดาวลอยเร็ว
ที่ก่อนมา
ยังไม่ออกฤทธิ์รอสักหน่อย
ครั้งแรก first time มาก
หรอ
จริงเหรอ
ไม่เบลอก่อนเลย
อืม ขึ้นจมูกอ่ะ
กลิ่นก็แรง
ดีกว่าอร่อยกว่าโซจู
อยู่บนเขาก็มีเบียร์
จริงปะ
อร่อยกว่าโซจู
ข้างบนไม่มีขายก็สั่ง เฮ้ยทำไมมันมัววะ
ฉีดยัง
ดีนะ
อะไรอ่ะเขาทำอะไรกันอ่ะ
ไม่กินง่ายอยู่
บูทบูทเอเนจียอมยอม
ไป
ต้องให้เบนไปนั่งนะ
ไป คุณ
ครับ
เขาลื่น ดีนะไม่เปื้อนอ่ะ
ไม่
ตรงไหน
กำลังถาม
ตรงทางขึ้นนี่หรอ
น้ำแข็งหกหรือเปล่า เจ็บเปล่า
เออน้ำแข็งร้อยหนึ่งได้เยอะอยู่แล้วก็ขนมแปดสิบ
ดีนะ
ฐานก่อนเดี๋ยวขอช่างไว้ก่อนโอเค
ไปก่อน จับเลย
ไม่อันนี้แกล้งจีบแกล้งจีบแล้วเป็นมีหรือเปล่า
ไม่บ้วนใส่แก้วนะ
ปกติว่ะ
อ่ะเธอหมุน
แรง
ไม่ก็ได้หรอยกยกยกเขามีหลักฐานนะยกเลยยกแล้วไม่ เจตนาไม่บริสุทธิ์
ล็อกผลล็อกผล
เออ
So soft, the seasons flow.
ไม่ต้องหดก็ได้นะ
ไม่เดือนก็ดาวไม่เดือนก็ดาวไม่เดือนก็ดาว
Every moment,
เอาได้ตัวเอง
ที่เพิ่มความแรงนิดนึง
เดือนเหรอดะใครอะแน่ เกมไม่รอดหรอก
อ่ะแนท
ไหนเหลือเยอะปะนะ
กับใครอ่ะ
คน
คนเดียวดิ
กับใครแหม
หาเพื่อนก่อนหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนก่อน
หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อน ใคร
ไม่เช็คพรุ่งนี้ยังจะไปไหม
ไปไปโอเค
น้องมิ้นยกเลยแกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่ใครไม่รอดเฮ้ยเอาดีๆ
แปลกๆละ
ตั้งไม่ได้ คืนไม่เสมอ
ดาวหมดแล้วเหรอเนี่ย
ไม่หมดก็มันไม่โดนชื่อฉัน
เอาแก้วแก้วแก้วขอบคุณค่ะขอบคุณทีมงาน
เธอเก็บเก็บป่องเก็บป่อง
โอ้แบตแก้วแก้วเขา
เราเก็บป่องหน่อย
แก้วบี
เขาแบงค์เรายังเต็มทุกขีด
เชียร์
เขาใช้
ข้างหน้านี่
โอ้พรุ่งนี้จากจากห้าเหลือสี่ ไม่ใช่พรุ่งนี้เหลือสองนะ
ไม่ไม่สำรวจยอดก่อนอ๋อจริงพรุ่งนี้มีเท่ามีใครบ้าง
มีเบสมีพี่มีพี่ตาลมีพี่แนท
เอาเขาล่ะ
เบสมาทริปแรกที่พวกพี่ต้องไปนะ
เสียง
ไปไม่ไปไม่ต้องปลุกนี้นะ
ไม่ต้องปลูกเต็นท์กลางนะ
ขอเต็นท์เหมาเต็นท์เลย
โอเค ปิดคลิปนี้นะคะกำลังจะนอนกันพรุ่งนี้ เพื่อนจะตื่นตอนไหนอ่ะ
เอาที่เพื่อนตื่นเลยอ่ะ
แปดโมงไหม
โอเคได้จ้า
หรือว่าจะตื่นตอนไหนเดี๋ยวเขาจะไปเรียกเราไปกินกาแฟกันไหม
โอเคได้ได้
โอเคโอเค
ชีวิตชิลเกิน
ชิล สรุปพรุ่งนี้คือมีเดือนดาว มิ้นบีจะไม่ไปขึ้นยอดนะคะ จะไปกินกาแฟกัน ส่วนก็จะมีคนไปขึ้นยอด พี่เขาก็นัดประมาณตีสี่ต้องเดินขึ้นยอด วันนี้เราก็จะไม่ไปก็จะนอนตื่นสายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวอ่อนแอพี่แนท
เอามีคนเรียกดาวหรือยัง
ยัง
เหรอเราเรียกกัน ดาว ดาว ตื่นไปกินกาแฟ เพื่อนรออยู่นะ อากาศดีมากมาก ปวดขามากเลยอะ
ทานเบรกฟาสต์จ้า
ไหน
ข้าวต้ม
มินกินแล้วเหรอ
กินแล้ว
อ้าวมิ้นกินแล้วเหรอเขาก็นึกว่ามิ้นยัง
กินแล้ว
กินข้าวต้มกัน
อันนี้
มีร้านขายของเยอะอยู่นะ กินกาแฟ แล้วก็ลาเต้ร้อน ลาเต้ร้อนหนึ่ง
ลาเต้ร้อน
หวานน้อย
หวานน้อย
ว้าย เกือบหลบ
บีเอาอีกสักรอบดิ
ล้างตัวพอดี
เดี๋ยวเดือนสิบก่อน
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า
ดันดันขึ้นดันกู้ ดันกู้
พวกมึงจะท้อกันทำไมวะ มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ นายทองเหม็น นายจันหนวดเขี้ยว ต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพัน
บ๊ายบาย ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ จะกลับไปอาบน้ำที่อาโมอาปา แล้วก็เปลี่ยนชุดกลับ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ